สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาย่างป่า พามาย่างป่าจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้น มาพ้อหยัง พ้อเห็ดเผิ้งหวานอยู่ตัวน่ะ ไปไปจ้า ไปจับมันขึ้นมาใส่กะต่าเฮาเลยพุ้นน่ะ <laughs> พู้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้น <laughs> ดอกเห็ดจ้า ดอกเห็ดพุ้นน่ะ งามขนาด สุดยอดอีหลีจ้า เลิศเลิศเลิศ เอา ปิดหลุมเจ้าไว้ก่อน เจ้าจะกิ่งลงมาพุ้นน่ะ เลิศขนาดจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีอีกบ่คะ ไปหาต่อจ้ะ อ้าย เพิ่นกำลังสิมากัดกิน เฮ้ย เจ้าบ่ได้กินดอก ข้อยเอาก่อน <laughs> แย่งทากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แม่นบ่น้อยๆนะ แม่นอีหยังนี่คะ อ๋อ บ่แม่นจ้ะ แย่งฮอดทากเด้อบัดเทื่อนี้เด้ พุ้นดอกหนึ่งแม่นบ่คะ โอ้ย ดอกนี้ก็ โอ้ พุ้นน่ะดอกน้อยๆหนึ่ง อื้อหือ เอาจ้ะ เอา หัวหอยก็สิเอาพ่อแม่พี่น้อง กรอบหลายหัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เอาไว้ก่อน ไปงัดเอาดอกน้อยดอกนั่นก่อน <laughs> ดอกอย่างนี้เราก็จะเอา พู้น มีอีกบ่คะ ให้ได้งัดอีกบ่ หาต่อจ้ะ จ้า อีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พุ้น อื้อหือ เลิศจ้ะ เลิศ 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 มาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อีกบ่จ้า เห็นอีกบ่ จ้า อีกดอกหนึ่ง พู้น พู้น โอ้ย โอ้ย ขึ้นมางัดยากแท้ โอ้โห พุ้นน่ะ สะพอเพิ่นงัดยาก อื้อหือ พุ้นน่ะ ยาว 3 คืบเลย <laughs> ดอกเห็ดดอกเดียวนี่พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ จะว่าดำปิดปี ไปหาต่อจ้า จ้า อีกดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ทุบปุอยู่ ทรงมืดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ใส่ <laughs> โอ้ย เกือบบ่ทัน โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา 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 พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ เอ้ย เห็ดนางรม พวกเฮาก็โชคดีแท้นอ ว่าสิไปเบิ่งอีก ไปเบิ่งขอนหนึ่ง มาพ้ออีกขอนหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาท่านะ <laughs> เบิ่งพวกเจ้าเห็นว่านั่น เป็นแถว เป็นแถว พวกเจ้าสิเอาเห็ดอีหยังกับพวกข่อยกันแน่ เห็ดแม่ไก่ เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดอันผึ้งเลือด เห็ดผึ้งหวาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าสิเอาอันใด
เต็มขอนอีกแล้วพี่น้อง
พวกข่อยน่ะจัดให้พ่อแม่พี่น้องจ๋า
ลาบลาบอยู่เห็นบ่นี่
พวกเจ้าสินำทันเบิ่งบ่ละเห็ดนั่น พวก <laughs> เขาท่าแต่ละ
ไปไป
อ่ะ เก็บ เก็บ
อย่าเอนจอย จอดรถเกือบบ่ทันพี่น้อง จอด จอด เพิ่นว่า
เพิ่นแนม เพิ่นสาดสายตา เพิ่นมาเห็นขอน เบรกจนดอกยางหมดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ควันกรุบกรอบเลย ว้าย อีแม่ข่อยขอโทษขออภัย
ทีเด็ดของเรา ทีเด็ดของเรา
เอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
เอ้ย
คักแท้เด้
คัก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  โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะ ถ้ามามื้ออื่นนี่บ่ทันแล้ว
บ่ทันแฮง
แฮงบ่เป็นตากินนี่กำลังงามเลย
ลูกช่อนี่ เอื้อยคืออยากได้เจ้าเป็นช่อแท้
เอาแล้วตัว
โอ้ย
อยากได้น้อง อยากได้น้องเป็นช่อๆ ก็
ขอน้องสิ <laughs> ค่าดองไม่แพง ว้าย
อยากได้น้องเป็นช่อๆ ก็จัดไป
มีหยังบ่เคยเห็นคนนั่งบอกกับขอนไม้ก็เห็ด
เขาเจ้าก็สิว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง เพิ่นคือจ่มมุ่นพึ่มๆ อยู่กับขอนเห็ด เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดจ้า
เก็บเห็ดจ้า พ่อแม่พี่น้อง เก็บเห็ด
นั่นฮอยหม่องหั้นปีสันแพทเอา
อ๋อ
เพิ่นขึ้น เพิ่นก็ขึ้นฮอยเก่าเพิ่นนี่ล่ะเอื้อย
เก็บแม่น้อง เก็บแม่ เก็บอยู่ เอื้อยสิงัดเอา เอื้อยสิงัดเอาช่อนี้พุ้นน่ะ
เก็บนำกันนี่ล่ะ
หัวจุ่มกันอยู่ในขอนแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ไปไสดอก
สองพี่น้องหัวจุ่มกัน
หัวจุ่มกันอยู่ในขอนนี่ล่ะ โอ้ย ได้บ่ล่ะ ได้อยู่ ก็อยากได้เธอเป็นช่อๆ ก็ขอดีๆ แล้วก็ไม่ออกอ่ะ พูดแล้วว่าในขออยู่งัดเลย มาฮอดก็งัด
มาฮอดก็งัดข่อยเลยว่า
บ่ได้ขอข่อยจักคำ ยามว่าขอข่อยพุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้น สุดยอดอีหลี
อุ้ย พี่น้อง มันจะมันงามคัก
เห็น เวลาเห็นเห็ดงามแล้วหัวสะอิกสะออย
หัวสะอิกสะออย โอ้ นั่น
ไม่หยัง ตาเบิ่งทางอื่น มืองัดเห็ด พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดไปเด้อเดี๋ยวนี้ เห็นบ่นี่
แต่อยากหัว
พุ้นพากันจุ่มเอาสองมือ เบิ่งเอามือไผ ใครตัว เอ้า ใครตัวบ่ใส่อันเสื้อสีเดียวกัน พวกเจ้าแยกบ่ออกนะ
ใครอยู่ใส่เสื้อคนละสีว่าติ
เฮ้ย สุดยอด
เลิศ เลิศ เลิศ
พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง งัดเอาแป๊บหนึ่ง
เนาะ
ไปเบิ่งขอนอื่นต่อเฮา ไป ไป ไป
จ่มอีหยังคะ
โอ้ย เพิ่นมาลักงามอยู่ใน
พี่น้อง
มืดๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นเห็ดอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ถึงจนลืมสวัสดี
โอ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีทั้งนี้ก็ได้ สวัสดี นี่สวัสดี
พามาเก็บเห็ดอันนั้น อันหยังก็ล่ะ
เห็ดเนื้อไก่ เห็ดแม่ไก่
เห็ดแม่ไก่ พ่อแม่พี่น้องจ๋า กำลังพิจารณาซ่อมอยู่ว่า สิตัดแบบใดมันจังสิได้เป็นช่อว่าซั่นเด้อ
โอ้ย
คันเห็นเห็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ลืม <laughs> อดเอาเด้อจ้า
คือบ่ตัดอ่อนๆ ก่อน นางคันแข้วตัวนี้ได้ยัน
คันแข้วตัวนี้
เออ นั่นน่ะ อ่อนๆ น่ะ นี่เอาตัวนี้จังซี่นะแม่ เออ
เห็นบ่
นั่นละ เออ นั่น
มีดก็จะแม่นเอานิ้วเล็บ เอาเล็บเพิ่นว่า
มีดบ่คมซั่นติ นั่น เห็นบ่ งามว่าซั่น เฮ้ย สวย สวย สวย
สุดยอดอีหลี
สุดยอดความสวยนะคะ ว้าย
พุ้นน่ะ
งามเนาะ พุ้นน่ะ
เฮ้ย
งาม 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 พี่น้อง
เจ้านั่น คิดว่าพวกข่อยสิกินเห็ดอีหยังในแต่ละมื้อ
<laughs>
เอ้า เพิ่นว่า ปฏิว่าก็ได้
เอาไปแบ่งพี่สุวรรณ พี่ละไมเด้อ
คักคักคัก
อันเพื่อนสาวได้ลองกินยังเห็ดตัวนี้
ยัง คิดว่ายัง
เอาไปให้นางลองแหน่ นางสิติดใจล่ะ เพราะว่าหน้าหนาวมันออกหลายคักเด้อ เนาะ
หน่อยหนึ่งเด้อ
จักหน่อยเนี่ย
โอ้ย เป็นมีดเจ้าย่ามาจิ้มเอาจิ้มเอาเด้
มีแต่ผู้มีดสั้นๆ มานำกัน
เล่มซออีหยังนี่ มีดก็เด้ พุ้นน่ะ คักขนาด เอ้ย เห็ดแม่ไก่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดแม่ไก่จ้ะ
เห็ดแม่ไก่ เห็ดเนื้อไก่ จะว่าสิเอิ้นว่าจังใดเนาะ
แม่นอยู่
ผู้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดเนื้อไก่ ได้เทิงเบิดนั่นล่ะ แม่ไก่เนื้อไก่ก็อันเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง ไก่ไก่นี่ล่ะ ว่าแต่ว่าไก่
โอ้โห เธอ
สีเหลืองเขาก็ได้เก็บมาแล้วเนาะ แม่น Chicken of the Wood จะแม่นแล้วคัก ดีใจ
คือเนื้อไก่คักขนาดเลย เวลาจิ้ม
คือ
ออกมาแม่ อาจจะมาคักแท้แล้วเนี่ย
โอ้ย งามคัก
เป็นตับเป็นตับอยู่พุ่นน่ะ
เนาะ
ว้าย เธอเอ้ย
ไหน <laughs> เพิ่นมาย่างออกกำลังกาย
พุ่นน่ะ
โอ้ย งามคัก
เอ้ย เป็นช่อเป็นช่ออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี พูด ซุปแป้งทอดแซ่บพะนะ
แม่น
พุ่นน่ะ เห็นบ่ เนื้อเพิ่นขาวๆ นี่คือกันเลยกับเนื้อไก่พ่อแม่พี่น้อง
มันก็เป็นอันนี้คือกันกับเนื้อไก่เฮาเลย
เฮ็ดอ่อนๆ เพิ่นก่อน
แม่น อยากให้เอาอ่อนๆ นั่นล่ะ แต่ลาวก็อ่อนเบิดเด้อล่ะลาวบ่ทันแก่เนาะ
อ่อนเบิด เพราะว่าเพิ่นกำลังใหญ่นำหลังหมู่นี่ หมู่งำเพิ่นใส่อยู่ทางนี้
เอา ปุ่นตัวนั้นทางอ่อนเอียด แม่น เห็นบ่
ขอโทษเรื่องงัดพวกเจ้าแล้ว
โอ้ย เสียง
เสียง
เสียงลาวหันแม่พี่น้อง
โอ้ย พุ่นน่ะ
เพิ่นเกิดอยู่ใต้เงาไม้อันนั่นๆ เด้อ ต้นโอกเด้อพี่น้อง
สุดยอดอีหลี
ต้นเดียวกันกับต้นเห็ดนางรมเกิด ต้นที่เพิ่นเกิดเนี่ย
ข้างล่างน่ะเห็ดแม่ไก่เกิด ข้างบนน่ะ
ข้างบนน่ะเห็ดนางรมหน้าหนาว <laughs> ถ้าพ่อแม่พี่น้องจำเหง้าได้ก็สิจำได้ล่ะ แพทเคยพามาจอบเห็ด จอบแล้วจอบอีก 2 ปีก่อน จอบไปจอบมา เอาเสียซ้ำ มาอีกมื้อหนึ่ง เอาเห็ดเสีย
พุ่นน่ะ โอ้ย กำลังขึ้นอ่อนๆ อู้
เนาะ งามคัก
คักขนาด กำลังอ่อนๆ มึงเนี่ย ตุปุติปีเนี่ย
ตุปุติปิ สุดยอดเลย
สุดยอดอีหลี
สุดยอดจริงๆ พี่น้อง
งามคักหลาย เพิ่นคันแข้วไปเอาดอกกันทั้งพุ่นให้เพิ่นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
เพิ่นละคันแข้วว่ามันยัง
ตัวนี้แล้วก็สิขึ้นอีก เห็นบ่ นี่น้องเอามื้อนั้น น้องเอานี่กอนี่
คักเนาะ
โอ้ย งามเนาะ พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี
โอ้โห เป็นเล้าเต่งเลยบัดนี้ เป็นคอนโดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เฮ้ย จะแม่นอ่อนงามคักหลาย
อ่อน มื้อนั้นที่เก็บไปให้พี่ปีก็อ่อนจังซี่ล่ะ
ถืกใจพี่ปีเพิ่นคักแหละพุ้น
ตัวที่เพิ่นดำๆ น่ะเพิ่นถืกฮอยแทะ เพราะเห็ดตัวนี้เฮาตัดไปแล้วสักพักเพิ่นสิเปลี่ยนสีเนาะ
แม่น สิเปลี่ยนสีเป็นสีดำ
สีดำ ต้องใส่ถุงมือนะพี่น้อง
เพราะฉะนั้นนะ อันนั้นเอาไว้ก่อนบ่
แล้วแต่
อันนี้หมดแล้ว
เอา จัดการ จัดการ
ข้อยสิเอาเจ้าแบบใดล่ะนี่ เจ้าคือมาคัก
ก็เอาเทิงๆ ก่อนแล้ว ค่อยๆ พุ้นน่ะ ทางพุ้นเพิ่นก็ขึ้น เห็นบ่ นี่ค่ะ
โอ้ย ข้อยอยากเอาบนเสียมสับออกขึ้นเอาใหม่ซะเนาะ
เนาะ ถ้ามีเสียมนี่พี่น้อง แม่น สับๆ ถากออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ซอกออกเป็นนั่นสั้นเป็นสั้นเลยเด้นี่ บ่แม่นหยังเด้นี่ ได้บ่ละน้องเอ้ย
สิเอาเป็นช่อแม่นบ่
อยากได้เป็นช่อเรื่อง
ได้เป็นช่อต้องเอามีดเซาะลงอีก เซาะฝั่งนี้นำ เออ ให้เราเอาพี่น้อง เราจะเอาเป็นช่อ เรามักเป็นช่อ ให้เราเซาะเอา
อุ้ย
ได้อยู่ดอกเนาะ ได้อยู่
ความพยายามอยู่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น <laughs> บ่แม่นความสำเร็จเด้พ่อแม่พี่น้อง ว้าย เห็นบอกเขาบอกแล้ว อุ้ย เสียดายอันข้างล่างบ่ได้กระซ่างเพิ่น
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่ได้ติดช่อมานำหมู่ พุ้น พุ้นน่ะ
เอ้ย เบิ่งช่อเพิ่น หอมขนาด
หอมเห็ด
เห็ดตัวนี้มีสองสีเด้อจ้ะ มีสีนี่แล้วก็มีออกสีเทาๆ เนาะ แม่นบ่ เออ ออกสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
สีส้ม สีขาวกับสีเทา
เทา สามสีกันนะที่เฮาเก็บปีที่แล้วเนาะ
สามสี แม่น พุ้นน่ะ
อลังการงานสร้างเนาะ ที่เฮาเก็บปีที่แล้ว อุ้ย
ปีที่แล้วนี่งามคักงามแน่ งามจน
กอใหญ่เนี่ยมัน อันนี้มันบ่แม่นหน้าเพิ่นโดยตรง เดี๋ยวเพิ่นก็มา เพิ่นได้ฝนเพิ่นก็เกิด เอา
สักหัวความ
ว่าบ่ย่านด้ามมีดหัก บ่หักดอก ลาวมีส่ำนั้น ลาวบ่กล้าหักดอกพี่น้อง ด้ามมีด
ความอ่อน ความอันนี้ของเพิ่น
อ่อนคักเนาะ
สุดยอดอีหลี
อุ้ย เพิ่น อันเห็ดกอ กอเดียวพี่น้องล้นกะต่าแล้ว
ล้นกะต่าแล้ว
ลืมเอากระบุงมา ยังมี ยังมีพื้นที่ว่าติ
ยัง กำลัง
ยังมี ยังมีพื้นที่ โอ้ย พี่น้อง บ่ได้ตัด
ขนาดเด้
บ่ได้ตัดยาก แล้วโจมเอาเลย
งัดเอาโลด แล้วคือคักแท้แล้วนะ
คักคักคัก โอ้ย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว้าย เลิศขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามสุดยอดเนาะ
เอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เอาให้ข่อยจักบาทแน่นี่นะ
เอา
อุ้ย แต่มางาม
บ่ หันหน้าลาวออกจังซี่ มันสิเอาจังซี่
ซี่ละจังซี่
เออ
เลิศขนาด
หนึ่ง สอง สาม เลิศค่ะ เลิศ เอาทั้งก้นนำก็ได้ เออ สองแบบ เลิศค่ะ เลิศค่ะ อุ้ย ผึ้งอันละผึ้งคือกันกับเห็ดนางรมเนาะ เพิ่นบานออก อันต้นเนี่ยสุดยอดนะพี่น้อง เทิงๆ เห็ดนางรมเกิด <laughs> แต่ตอนนี้ลาวบ่เกิดดอกจ้ะ ลาวเกิดแต่หน้าหนาว
เพิ่นโพดเพิ่นโพกันยัง
โพดโพบักโม่บักแตง
เฮ้ย พุ้นน่ะ ว้าย
ล้นกระตา
เอ้ย ล้นกระบุง สีเพิ่นงามงาม
งามงาม สีนี่งามเนาะ
สีนี่งาม
สีออกส้มๆ ก็งาม
งามหมด
งามสุสีนั่นล่ะ
พุ้นน่ะ
ว้าย
ไปไปไป
สุดยอดเลย
จึงไว้จะเล็มมาเล็มมื้อหน้า เล็มใส่กับ
เพื่อเฮาได้มา แม่น เพื่อเฮาได้มาเก็บเห็ดนางรม เพื่อเฮาได้มาเล็ม
พุ้นน่ะ นี่จะแม่นเพิ่นงามคักหลายเบิ่งแม่น
ไปออกไปแจ้งๆ เถอะ มันมืด
จัดงามๆ แบบเตะของงามๆ
งาม
เห็ดหักเบิดซะล่ะ
ของงาใหม่นี่กระตาขวม
หัวซัก
หัวซักหัวขวมลงนี่
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
เอ้ย
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
เพิ่นงามหลาย
งามเนาะ พุ้นน่ะ อุ๊ย เป็นช่อ เป็นช่ออยู่ เต็มกระตาพอดี คักคักคัก ปุ้ย
แย่งข้างนั้นแล้วก็แย่งข้างนี้
เพิ่นงามในเห็ดพี่น้อง เพิ่นหลงใหลในความงามของเห็ดเนาะ
เอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นช่อ เบิ่งเสียง เบิ่งกีบเพิ่นพุ้นน่ะ
เนาะ
เบิ่งกีบ เบิ่งกีบเพิ่น เบิ่งความงามของเพิ่นนี่
อ่อนอ่อนพุ้นน่ะ จะแม่นละอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ข้อยสิปะกลับไป ข้อยสิไปซุปแป้งทอด
เออ จัดเลยค่ะ
ก็สิแบ่งไปเพื่อนสาวเขาแน่
แบ่งไป แบ่งไป
แบ่งไปพี่สุวรรณ
พี่สุวรรณแน่ แล้วก็พี่นั่น แบ่งไปโลด เดี๋ยวเฮาก็ได้มาเก็บอีก
ผู้ละกอละกอละกอ แม่น หมดแล้วทีนี้
สุดยอด
แม่ลูกอ่อนคือจะบ่ให้มันกินดอก เพราะว่าเดี๋ยวให้ลูก โอ้ย ออกมาสะถึกแสงจะแม่นเหลืองงาม
เนาะ นี่
เอ้ย สุดยอดอีหลีก็ยัง
งาม งาม งาม
เก็บงามขนาด โอ้ย ภูมิใจแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไปส่ำนี้เด้อจ้า เด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้มาดามเห็ดมัสลูม แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ที่มีให้มาดามเห็ดกับน้องจอยเด้อจ้าเด้อ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข ปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าคิดหลายเด้อจ้าเด้อ สิเสียสุขภาพร่างกายเปล่าๆ
สู้ๆ
เนาะ สู้ๆ ไปนำกันนะจ้าเนาะ พ่อแม่จ้า พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เลิศเนาะ งามสุดยอดเลยเห็ดแหม เฮ้ย
นี่จ้า เห็ดนางรม ที่ไปงัดขอนน้อยขอนนั้นมา <coughs> สวยพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ได้พอแกงอยู่เนาะจ้ะเนาะ กะต่านี่กัน จั่งแยกกับน้องเก็บซอยกันนำเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นแต่จอยเก็บผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพอแกงหรือว่าจะแจกหมู่ไปกิน <laughs>